I'm a Trump motherfucker.
เป็นดัก
นี่ฟับอยู่นี่ฟับ
ได้อินซีนะฮะอินซีแดง แดงหรือส้มวะ
ส้มจ้าอีกโตโลโลโล
ตกลงมันจะส้มมันจะแดงก็เอาสักอย่างเถอะ
ไปดีนะ
ประกอบร่างก่อน จัมสูทค่ะ
วันนี้วันวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์นะฮะแต่เป็นวันเสาร์วันนี้
แล้ว
แล้ว
อ๋อ จัมสูท จัมสูทที่จัมสูท
แล้ว แล้วเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไรมันศุกร์กับเสาร์อ่ะ
ว้าย
เอ้าก็บอกจันทร์ศุกร์ไม่ใช่ก็วันจันทร์ก็พาไปแล้วไงแต่วันนี้ไม่ใช่วันศุกร์
จัมสูทตัวแรกเป็นชีฟองนะคะ จัมสูทเจ็ดพันห้าร้อยบาทตัวที่สองค่ะ
จะจันทร์ศุกร์
เรยอนเรยอน
ตัวที่สาม cotton เรยอนค่ะอ่า สวยๆเลยนะคะ สั้นผสมยาวนะคะ
เรยอน
โอ้โหนี่สวยมาก
สั้นผสมยาวจัมสูท ใส่รำลองได้เที่ยวได้
ไอ้ไอ้นั่นน่ะอะไรน่าลืมชื่อเลย
อะไรไอ้นั่นอะไอ้นี่แหละ
นี่
Uniqlo
โอ้โอ้ไอ้นั่นไอ้นั่น
jumpsuit ตัวนี้คละไซส์ค่ะ Miss Miss แนนซี่ค่ะ mix size
มิดไซส์นี่คือเขาอะไรครับไซส์เห รอ
jumpsuit mix size จ้ะ
โอ้ยสวยมากเลย นี่นี่ลูกไม้ทั้งตัว
นี่ jumpsuit นะ rare item นะ
จานสุกผ่านไปแล้วนะฮะเหลือแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับผม
ลูกค้างง
งงมาก
jumpsuit วันเสาร์ว่า
ก็จานสุกไงจานกระสุกไง
ไม่ต้องว่าลูกค้างงนะจ๊ะคนอยู่ด้วยกันกันยังงง
jumpsuit นะคะ สั้นปนยาวนะคะ
นี่
jumpsuit สั้น jumpsuit ยาว
สั้นยาว
วันนี้ไม่ใช่วันศุกร์นะฮะแต่เป็นวันอาทิตย์นะฮะวันนี้ นี่วันเสาร์นี่หว่า
นี่จำยาว
นี่ Uniqlo ด้วยปะเนี่ย สวย ตัวนี้เป็นเอ่อสะดุ้งโพลีเนาะ
ไม่ได้ดูแบรนด์ให้นะพี่แกดูแบรนด์
สั้นอันนี้สั้นใส่ฝอ
นี่ดูลูกค้า
บอกเลยว่า
โบมีโบ
บอกเลยว่าสั้นๆนี่อื้อหือไม่อยากจะพูดถึง
โอ้ดูนี่
เสมอหู
ดูลูกไม้สวยมากลูกค้าดูนี่
อันนี้เรยอน
อย่ามาลูกวนกับเขาด้วยทุกคน ฮะข้ออ้างครับ เอาดอกไม้สวยมาก
นี่กออกกออก
นี่ดอกไม้โค้ทยาว ว่า
เอ้าจะให้โชว์ตั้งนานไม่โชว์ซะแล้ว
ลูกค้าจะเห็นไหมวะ
เห็นค่ะ
เดี๋ยวถอยมา หน่อยเนาะ
เนี่ยลูกค้าเจอ
โหยายตาวางเถอะไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นนี่ของผมดีกว่าอุ้ย
อ่ะวางมาโอ้ยสวยมาก
นี่ต้องดูของผมนี่ ขาบานนะฮะขาบาน
มันยับนะลูกค้าดูยากหน่อยนะมันยั่บ
นี นี่โอ้โหอย่างเขาแน่นอน
อันนี้เสมอหูอันนี้หู
มันยับมันเลยดูยากหน่อยลูกค้า
นี่ขอ
โอ้โหใครวะเนี่ยสูงขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้จินนี่จ้ะ จินนี่เป็น
นี่โอ้โหดูดิชูรี่ร้านเนี่ย ยาวมาก อืมนี่ก็สวยผ้าเขาสบายสบาย
จัมสูท สั้นผสมยาวนะคะเป็นจัมสูทสั้นผสมยาว
จันสูนะฮะสูสาวพอดี
อ่านี่
อันนี้สะดุ้ง
มันมีแต่ผ้าอะไรอ่ะเขาเรียกผ้าอะไรนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอ่ะ
ดูยัน
ผ้าอะไรยองเอ
นี่ชีฟอง
มีอะไรยองกับชีฟอง ผ้าใส่สบายสบาย ใส่อยู่บ้านก็ได้ครับ
เสมอหูอีกแล้ว
ใส่อยู่บ้านได้ใส่เที่ยวได้ นี่อะไรเกาะ
โอ้ย
โอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
้ ย โอ้ ยโอ้ยร้อนเสียลงเฮียแล้ว
นมมาเด็ก ทำไมตรงเนี้ย
เหลือโอ้ยเจ็บ
ตัวข่าวอะไรในนี้
เนี่ยเนี่ย ลุกมาเลยเลย
อยู่อยู่อยู่หน้ากล้องเฉยๆก็ไม่เจ็บตัวแล้ว
เออ
นี่โอ้โห เอ้ยยายตาทำอะไร
ทอมมี่อะป่ะ
ทอมมี่
ของหาของหานี่ลูกไม้นะฮะลูกไม้
รู้ไหมไม่รู้
อันนี้ดอกจ้ะดอก
ไม่ไม่รู้ก็กลับบ้านไปครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว นี่ตัวนี้สะพายแรกจันสุดนะ
นี่ไม่ต้องบอกลูกกลับแน่เลย นี่
ใส่ยังไง
เอาอย่างนั้นแหละไป
แขนอยู่นี่
เออแขนแบบจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่
แขน แขนยังไงอ่ะใส่ยังไงอ่ะ
เราแค่รุ่นใส่อยู่ตรงนี้
นี่ H M A นะฮะ H A
ฮะ
N
อะไร
นี่ไง H M A อืม H
เฮดแล้วมี เอ็ม นะ เอ็น นะ เกาะอกบ้างข้างบนด้วย
ซิปเปอร์เป็นสิบบาท โอ้ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมากลูกละเท่าไหร่คะเนี่ย
เจ็ดห้า
ลูกละแจห้านะฮะแจห้าห้านะฮะ พูดไม่ชัดยังจะเสียเรียนเบอร์ ลูกละเจ็ดพันห้านะฮะซื้อสองลูกโลไหมครับ
ไม่ลง
ซื้อสองลูกไม่ลดนะจ๊ะลูกละเจ็ดพันห้า
นี่เป็นอย่างนี้
jumpsuit สั้นยาวปนกันนะรวมรวม
โอ้ยนี่ลูกไม้ทั้งตัวสวยอ่ะ
เรยอนเร ยอน
โอ้โหนี่ สวยมาก ผ้าบางก็สวย นี่โอ้โหธรรมดาก็ยังสวยอะครับ
มีลูกไม้นะลูกค้าเป็นลูกไม้ทั้งตัว
นี่ตัวนี้สวยมากนี่
เลยยอน
โอ้โหนี่โอ้โห สวยมาก นี่ลายนี้สวยเลย สายเดียวนะฮะ สายเดียวจริงๆ นี่ตัวนี้ บอกเลยว่าคุณหนูไฮโซนะครับ ใส่ตัวนี้ดูดูไฮโซนะ
ใส่ดูรวย
ใส่แล้วดูรวยขึ้นมาแล้วโอ้โหดูแบบอือหือ
ไม่ใช่ดูรวยนะจ๊ะรวยจริงใส่เลย
ใส่แล้วแบบว่าคุณนายคุณหนูอะครับอืม
ไม่มีตังค์ใส่ชุดนี้โอ้โห
บอกเลยว่า ใครเห็นนี่ก็เจ๊เจ๊คะ
เออโหเออเจ๊เต็มกระเป๋าเลยนะ
เอ้านี่ผมใส่อย่างไรเนี่ย อ๋อ นี่โอ้ หอย นี่ผ้าเขาสวยนะเนี่ย
ลาย
ไฮโซไฮโซเลยแต่ใส่นะ
ลูกค้ามีใครสนใจรุ่นนี้ไหมครับรุ่นนี้ผ้าสวยมากงานเขาก็สะอาด งานสะอาดผ้าสวยนะครับมีสั้นมียาว บอกเลยว่าสวยจริงๆ
เล็กใหญ่ปนกันนะ
บางตัวก็สั้นเสมอหูบางตัวก็ยาวถึงเท้านะครับ
มัดย้อมน่ารักมาก
โอ้ยสวยจังเลยตัวเนี้ย ดูเลย
เย็บไปใส่เอง
ใส่เลยเอาไว้ไหม
นี่โอ้โห สา
เลยก่อน
สาวใส่ซื่อ
ไอปุ้มใส่ให้ดูหน่อยสิสวยนะสีขาว
นี่สาวใส่ซื่อบริสุทธิ์สะอาด
สวยนะพี่น้ำหวาน
เอออาจจะชมนะ
สาวใส่ซื่อนะฮะบริสุทธิ์ด้วยเป็นไง
ของพี่กระทิงเข้าพรุ่งนี้นะพี่น้ำหวานนะ
พี่น้ำหวานพี่น้ำหวาน
โอ้ยชื่อหวานมากเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่พลอยเหรอ
พี่น้ำหวานพี่นัทสุดา
อ๋อ
เสียส่วนกระทิง
นี่ใส่อย่างวะเนี่ย
ยับหน่อยนะลูกค้านะ
อ๋อตัวนี้อ่าพี่พี่ยอมป่ะ
อ่ะ ใส่ยังไงวะ
นี่
ยั่วยั่ว ใส่ยังไง
แต่อย่างนั้นแหละ
ใส่เยอะๆนะฮะสั้นๆหน่อยอื้อหือ บอกแล้วมีคนตามมีแผล
ตาม
ผมเนี่ยคนแรกเลย
เลยอนปักนะคะตัวนี้ปัก
ตามหาคนใช่ปะ
ไม่ไม่รู้ถ้าใครใส่ผมตามคนแรกเลย ผมตามไปก่อนเลย
ตามไหนตามไปเผา
เปล่าครับ ตามไปหาว่าเขาอยู่ไหนเออ
ตามไป
อืม
ตามหาไม่มีเปิดสว่างแล้วกัน
โอ้ยไม่เป็นไรแล้วคุมเหล็กผ้าสอง
เป็นทาน
ไม่ใช่ไอ้เพื่อน
มีเข็มขัดด้วย
นี่หน้าสั้นหลังยาวเป็นไงโอ้โห
เซ็กซี่
โชว์นิดหนึ่งโชว์นิดหนึ่ง บอกเลยว่า
ยิน
ต้นขาวอ่อนขาว
น่ารักแขนยาว
คุณแล้วเห็นผ้า
ขอค่ะ
ป้าเนี่ยบางคนรู้จริงกันไม่รู้อะ
นี่โอ้โห
ไม่พูดให้เห็นผ้าไง
อะไรยาวขนาดนั้น
ก็โชว์ต้นขาวอ่อนหน่อยเออตัวนี้ก็เป็นสาวน่ารักน่ารัก ตัวนี้ก็เป็นสาวไวเลนนะจ๊ะ
ประมาณร้อย ประมาณร้อยสี่สิบค่ะพี่ ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบค่ะ
ประมาณนะครับประมาณใช้คำว่าประมาณนะ
พี่นัสุดาอย่าลืมนะสี่ห้าศูนย์พรุ่งนี้นะกระทิงเข้าค่ะ โอเค สวยงาม
ตัวนี้ก็เป็นอาเจ๊หน่อยนี่
หมดแล้วนะ
หมดยางป้ายอยู่ไหนแล้ววะพี่นู่นป้ายอยู่นู่น
ภาษาเขาขโมยไปแล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่นะ